สวัสดีค่ะ หลังเลิกงานประจำวัน สิพามาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดขอนขาว นี่ อยากกินอาหารที่บ่มีพิษ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ได้ยินบ่จ้าพี่น้อง ท้องฟ้าสวยงาม นี่คือฟาร์มเห็ดขอน นี่คือฟาร์มเห็ดนางรม โอ้ย เห็ดนางฟ้า ไม่เยอะ แต่ได้กินทุกวัน มันเริ่มจะวายแล้ว มันเริ่มจะหมดรุ่น มันเริ่มจะหมดรุ่นแล้ว น้องจะปาดหรือจะให้แม่ปาด
ให้แม่ปาด
เอาอันนี้ออกลูก
ให้แม่ออกตรงข้างด้วย
เอาอันนี้ออก อ่ะ ถ่ายตรงเห็ด ไม่ต้องถ่ายรูปแม่นะ ถ่ายเห็ดนะ
แบบเยอะ
แบบเยอะเลย ดีไหมลูก เกษตรพอเพียง ไม่ต้องซื้อนะ
ใช่
ซื้อแค่ครั้งเดียวตอนที่เราซื้อเชื้อมันมาทำนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
และหลังจากนั้นเราก็ได้กินตลอด มันก็จะออกเป็นบางครั้ง ก็ได้กินเรื่อยๆนะลูกเนาะ
ใช่ กินทุกวัน
กินทุกวัน เวลาเราไม่มีอะไรกินเราก็มาเปิด
แล้วก็มาดูก่อน
เราก็มาดูที่ฟาร์มว่ามันมีเห็ดอะไรที่จะให้เรากินไหม
แบบนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไร
อันนี้เห็ดขอนครับ เห็ดขอนขาวลูก
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขอนขาว ส่วนฟาร์มนะเขาเรียกเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมมันก็จะเหมือนเห็ดนางฟ้า แต่มันจะเป็นดอกสีขาวๆ อันนี้ แต่ของเราเนี่ยเขาเรียกเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าภูฐาน อันนี้เราจะค่อยๆเก็บทีละดอก เพราะว่าเราจะปาดทีเดียวไม่ได้
มันจะไม่สวย
ไม่ แล้วมันจะไม่เกิดให้เราอีกรอบหน้า
เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว เห็ดขอนเรา 30 ก้อน เชื้อเห็ด 30 ก้อน เห็ดนางฟ้าก็ 30 หรือ 20
ถ้ารวมถ้าเป็น 30 ก็ 60
สองอย่างก็จะ 60 แทบจะไม่ได้ไปตลาดเนาะลูกเนาะ
ใช่ ถ้าวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ไม่มีอะไรกินก็ไปตลาด
ครับ แต่ส่วนมากเราจะไม่ได้ไปไงลูก เพราะว่าเรามี
เห็ด
อาหารอยู่ เห็นไหม เห็นอันนี้ไหมนี่
เห็น
เอาเข้ามาใกล้ๆลูก มาดูวิธีปาด เอาเข้ามาใกล้ๆ เห็นไหม
พรุ่งนี้ค่อยมาดูอีก เห็ดนางฟ้า
พรุ่งนี้เราก็ค่อยมาดูอีก
มาดูเห็ดนางฟ้าก่อน
พอดีพ่อแกงเห็ดปวก พ่อต้มเห็ดปวกคุณ อันนี้เราก็จะเก็บไปเลย เพราะว่ามันจะไม่มีเพื่อนแล้ว หรือเราจะเอาไว้ดีกว่า เอาไว้ดีกว่า เอาไว้ให้มันบาน
พ่อได้ไหม
ครับ